สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับ วิถีบ้านเฮา Official พี่น้องนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ได้มาทักทายนะครับจะหลังจากไลฟ์สดไปเมื่อเช้านะครับก็ขอบคุณ นะครับ พ่อแม่ทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมาพูดคุยนะครับ มาทักทายมาให้กำลังใจนะครับ นะครับซึ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับให้น้องฮักแพงนะครับ สำหรับมื้อเช้านะครับก็มื้อนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับหลังจาก กลับมาจากทำการทำงานนะครับ กับพบพ้อกันกับบรรยากาศนะครับลมเย็นๆนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยคำค้านะครับน้ำยังบ่เต็มน้ำยังบ่ท่วมพี่น้องนะครับปีนี้จักเป็นจังใดนะครับตกอยู่นะครับแต่น้ำบ่อยู่ นะครับน้ำยังบ่อยู่นะครับฝนตกแต่ตกไม่นานตกไม่แรงนะครับแรง แห้งเทื่อนึงแล้วมาคอยนะครับแต่น้ำยังบ่อยู่พี่น้องสังเกตนะครับนี่ครับถ้าน้ำมีน้ำเยอะแล้วเนี่ยน้ำจะขึ้นมาเต็มเลยนะครับพี่น้องแต่ปีนี้นะครับยังไม่ ยังไม่เยอะนะครับน้ำสำหรับที่ เรณูนครนะครับพี่น้องกระทักทายสวัสดีนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องฮักแพงศิลปิน นะครับทุกๆทท่านนะครับก็เริ่มก็เข้ามาที่ สำนักงานนะครับเพื่อมานะครับรับบท นะครับ มารับนะครับก่อนล่ำมารับบทบาทนะครับใน ลำเรื่องนะครับพระอภัยมณีนะครับพี่น้อง กะ เขาก็รอติดตามนะครับรอติดตามว่า แต่ละท่านหรือน้องฮักแพงนะครับที่ได้บทบาทใดเสียรับบทบาทอย่างนะครับก็เห็นเพื่อนเขาเออแจกเออ แจก บทนะครับกันอยู่นะครับแต่เพื่อนบ่บอกนะครับว่า ศิลปินท่านไหนรับบทบาทอะไรนะครับ ได้เรียนเป็นตัวอะไรนะครับยังบรูนะครับพี่น้องก็รอติดตามนะครับกับเรื่องพระอภัยมณีนะครับใน แนวลำเพลินนะครับ ซึ่งปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับได้ลำ เอ่อเป็นฤดูกาลแรกนะครับ ได้ ลำเรื่องนะครับ เรื่องพระอภัยมณีนะครับพี่น้องใน กรลำแบบสไตล์แบบลำเพลินนะครับอันนี้ก็รอติดตามรอฟังรอชมนะครับพี่น้องว่าสิออกมาในรูปแบบใดนะครับ ศิลปินท่านไหนนะครับจะได้รับบทบาทอะไร นะครับน้องฮักแพงนะครับสิรับบทบาทอย่างได้แสดงเป็นตัวละครตัวใดนะครับพี่น้อง สิมีลำซอยบอนะครับก็รอนะครับรอติดตามนะครับแล้วก็รอ <coughs> รอเปิดตัวพระเอกนะครับ แล้วก็รอเปิดตัวศิลปินนะครับอีกประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะครับในวันที่หนึ่งสิงหานี้นะครับว่าสิมีผู้ใดแน่แล้วกับผู้ใดเสียอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้ใดเสียอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตามที่บอสโจแจ้งไว้นะครับก็รอติดตามรอชมนะครับรอเชียร์นะครับ รักและสนับสนุนศิลปินนะครับท่านไหนก็ให้กำลังใจนะครับหรือให้กำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะครับซึ่งได้มาสืบสานวัฒนธรรม นะครับอีสานได้มาสร้างการสร้างงานนะครับได้มาสร้างอาชีพ นะครับในสายวัฒนธรรมหมอลำนะครับของคนเฮาของคน ภาคอีสานนะครับซึ่งจะได้ไปสู่สายตาของคนทั่วไปทั่วโลกทั่วทุกภาคนะครับ ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ก็ติดตาม นะครับผลงานของน้องฮักแพงคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้ก็ซ้อมรับบทแน่ซ้อมพร้อมนะครับก็เห็นในหลายคลิปนะครับที่ลงนะครับช่องบ่าวตุ้ย ช่องแม่ติ๋มก็มาแล้วพี่น้องแม่ติ๋มก็กลับมาแล้วนะครับกลับมารับบท นะครับเริ่มมาซ้อมแล้วนะครับแม่ติ๋มก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับก็มาเจอกันกับน้องแพงแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับไปติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับช่องแม่ติ๋มกุสมาลำเพลิน Official นะครับ เพิ่นได้มาแล้วพี่น้องได้เข้าสำนักงานแล้วนะครับ ก็ติดตามทั้งช่องแม่ติ๋มช่องบ่าวตุ้ยนะครับช่องน้องต้นหลิวหรือหลายๆช่องนะครับที่ถ่ายน้องนะครับที่ ช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับที่ได้ถ่ายน้องนะครับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนะครับไปคอมเมนต์ให้กำลังใจไปกดไลค์กดแชร์ นะครับทักทายสวัสดีนะครับสำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับเป็นช่องภายนอก นะครับเป็นช่องภายนอกพี่น้องก็เฮาก็ได้เว้าข่าวได้ เอ่อได้เล่าเรื่องต่างๆกับย้อนได้เห็นคลิป <coughs> นะครับได้ดูคลิป นะครับจากช่องภายในนะครับที่ได้ถ่ายทอดออกมาแล้วก็ไปชมนะครับแล้วก็ได้นำมาเรามาพูดมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็ ในการไลฟ์สดนะครับก็ มาพูดมาคุย สำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับมาเว้ามาจ่ามาเปลี่ยนความเอ่อ มาแชร์ประสบการณ์หรือมาเปลี่ยน อ่าอะไรมาพูดคุยมาเม้นนะครับถามไถ่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมา <coughs> นะครับแลกเปลี่ยนความคิดนะครับซึ่งกันและกันนะครับเป็นช่องนะครับ ให้กำลังใจนะครับเป็นช่องให้กำลังใจเป็นช่อง อ่าที่ ยึดหลักให้กำลังใจนะครับสนับสนุนนะครับศิลปินนะครับน้องฮักแพงเป็นหลัก นะครับพิเศษน้องฮักแพงอะล่ะนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนอยู่แล้วนะครับเราก็ ไม่ได้ไป แสะหรือบูลลี่นะครับศิลปินท่านอื่นนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ พี่ๆศิลปินพ่อๆแม่ๆนะครับศิลปินครูบาอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับเราก็ยินดีนะครับ ให้เกิดความรักความสามัคคีนะครับ ให้ฮักกันหมั่นแกนนะครับ นะครับเฮาอยากให้ทุกคนนะครับในองค์กรหรือเฉพาะ เอฟ ซี ทุกท่านแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรักกันนะครับสามัคคีกันไว้นะครับมีอย่างให้คุยกันปรึกษากันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เฮาก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะทั้งเป็นกำลังใจให้ศิลปินเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ให้อยู่ด้วยกันให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับมีสิ่งไหนที่เราพอจะ support ได้นะครับเฮาก็เป็นกำลังใจนะครับ support ในเรื่องต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นมาลัยบ่ว่าสิเป็นค่าน้ำค่าในค่าอยู่ค่ากินนะครับกับหลายๆท่านนะครับก็ ทำอยู่นะครับก็ยินดีขอบคุณมากๆนะครับสำหรับบ้านฮักน้องฮักแพงบ้านฮักหัวใจไม่ขาดตรงนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับมีน้ำใจ นะครับน้ำใจต่อลูกๆต่อทีมงานต่อองค์กรนะครับ ไม่ใช่ว่า นะครับน้องฮักแพงนะครับที่ได้ผู้เดียวนะครับได้มาแบ่งปันนะครับได้มาพ่อพ่อแม่แม่ก็คิดเห็นคนอื่นนะครับศิลปินพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ทีมงานที่อยู่น้ำนองนะครับก็ได้เลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเลี้ยง หลายอย่างนะครับตลอดนะครับตั้งแต่ซ้อมมานะครับก็บ้านฮักน้องฮักแพงก็พ่อพ่อแม่แม่ก็ได้ ให้การ support นะครับอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดนะครับก็ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับบ้านฮักน้องฮักแพงบ้านฮักหัวใจไม่ขาดตรงนะครับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เฮากับสิได้ตามเบิ่งความสำเร็จนะครับของน้อง นะครับช่วยกันผลักดันช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้น้อง นะครับไปให้ถึงฝันนะครับน้องอยู่ได้ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ก็ต้องอยู่ได้นะครับ เดินไปกับลูกนะครับจนวันที่ลูกสำเร็จนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่พี่น้องขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็อย่าลืมนะครับรับชมคลิป นะครับก็อย่าข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีบ้านเฮา Official ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจสวัสดีครับ